สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมได้เวลาของการอัปเดตโครงการดีๆ ที่ PSI จัดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะตอบรับกับคุณผู้ชมนะคะ บ้านไหนที่ยังไม่ได้ติดตั้งจานดาวเทียม PSI OK ของเรานะคะ ก็ฝากกระซิบบอกด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีโครงการพิเศษที่รับเทิร์นเครื่อง PSI OK ค่ะ ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ ทุกสีจานอื่นนะคะ ที่ต้องการที่จะรับช่องที่มันมากขึ้นนะคะ รวมถึงมีภาพที่มันคมชัดจากจาน PSI OK ของเรา ก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนบ้านเหล่านั้นนะคะนำ receiver เก่าของเขาเนี่ยมาแลกเทิร์นในราคาพิเศษ เมื่อวานนี้อัปเดตไปแล้วบางส่วนสำหรับตัวแทนจำหน่ายจานดาวเทียมของเรานะคะ ที่เข้าร่วมโครงการนี้วันนี้มาต่อกันเลยค่ะ เริ่มที่ร้านตีอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เบอร์โทร 0810459912 ร้านท่าหลวงจานดาวเทียมโทร 0815733765 ร้านกออะไหล่โทร 0817548529 ร้าน PM Electronic โทร 0817002419 ร้านอนันต์เลเซอร์ โทร 0806653311 ร้าน BD Communication Network โทร 0863892567 ร้านพี่ชัยสเตอริโอ โทร 0818528067 ร้านสระบุรีไดมอนด์ไดเรกมาร์เก็ตติ้ง โทร 0863919298 ร้านนรงอิเล็กทรอนิกส์ โทร 029874953 ร้านอุดมอิเล็กทรอนิกส์ โทร 0875156035 นี่ก็คือส่วนหนึ่งของร้านที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะจริงๆแล้วคุณเพื่อนช่างนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งสำหรับโครงการนี้ได้ รวมถึงคุณผู้ใช้นะคะ หลายๆท่านที่บ้านข้างๆ อาจจะยังไม่มีจาน PSI OK ของเรา ก็สามารถที่จะแนะนำบอกต่อได้เลยนะคะ เรายินดีมากๆที่จะบริการท่านค่ะ Satupdate ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนี่คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ